สวัสดีครับ วันนี้ พบกับผมอีกแล้วนะครับจิม ในช่องจิมตกปลาพาเลาะ วันนี้นะครับจะพามา ตกปลา ที่ น้ำโขงนะครับ วันนี้อุปกรณ์นะครับที่ใช้นะครับ จะเป็นนี่ครับ เป็นคัน หน้าดินนะครับ ส่วนเหยื่อนะครับ เป็นไส้เดือนนะครับ นี่ครับ ไส้เดือนครับ ว้าว เห็นไหมครับ เจ้าถิ่นนะครับ เจ้าถิ่นก็คือ รุดนะครับ น้องรุดนะครับ ตอนนี้ก็กำลังเนี่ยวางเบ็ดลาวอยู่นะครับ โอ้ บรรยากาศครับ ตรงนี้สะพานนะครับ สะพานข้ามแม่น้ำโขงแห่งที่สองนะครับ โอเคครับ งั้นผมจะไม่พูดมากแล้วนะครับ ไปดูวิธีการวางเบ็ดได้เลยครับผม ตอนนี้น้องรุดเป็นเจ้าถิ่นนะครับ พาเรา มา ตกปลา อะไรนะ
ปลากระทิงครับผม
ปลากระทิงครับ ปลากระทิงครับนี่ครับวิธี นี่ครับ
เกี่ยวไปเลยนะครับ
เหยื่อเป็นไส้เดือนนะครับ ก็เสียบ นี่ครับ
ประมาณนี้
เราก็วางเบ็ด ประมาณ30 เซนนะครับ ความห่าง นี่ครับไปดู ใกล้ๆครับ นี่ครับ เราก็ผูกไว้กับ ตอนนี้รุดก็ว่างเบ็ดเหลาเบ็ดเปียกแล้วล่ะ บาดนี้ผมจะมา ใส่ขั้นสปินเนาะครับขั้นที่นาดินนี่แหละ ใส่สายใหญ่หลอกเบอร์ใหญ่ขั้นแข็งๆนี่ครับใช้หนาครับโอ้ยาวโหดคนวะ นี่ก็เบ็ด แบบนี้ครับ ผมใส่เดือน กินไหวอยู่ เขาไหวอยู่ สุเกียวใส่เดือนนะครับเด้อ จะแซ่บหรือใส่เดือนก็ได้ ผมเป็นป้าผมก็งับหมดแล้ว นะครับ เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมจะตี ลูกตีไปใช่ ผมตีได้ นะครับ นี่ครับจะว่างคันไว้ครับ มาลุ้นไปพร้อมๆกันครับว่าจะได้ตัวบ่ แล้วครับตัวแรกลุ้นกันครับ โอ
ปลาขาว
้ ไม่ใช่ปลากระทิงครับแต่เป็นปลา อะไรวะ
ตะเพียนหางแดง
เพียนหางแดงครับเห็นไหมครับ โอเคครับผมดูตัวต่อไปครับ ดูกันครับลุ้นกัน โอ้ยปลานิลน้อยครับปลานิลน้อย โอ้ยลูกปลานิล
เดี๋ยวผมมาละเดี๋ยวผม
ไหน โอ้ นี่ครับนี่ครับ อ๋อนี่ไงครับปลาหลาดเป็นอย่างนี้ครับ หรือว่าปลากระทิงอุ้ยหลุดไม่หลุดไม่หลุด นี่ครับ ดูใต้น้ำกันครับเป็นไงครับ ตัวเดียวนะครับ ตัวเดียวครับ โอ้นะเขาบอกว่าตัวเดียว โปรรุดก็กำลังเปลี่ยนเหยื่ออยู่ นี่โปรรุดบอกว่าลมแรงมากเลย มาบ่ถึกมือแล้ววะสั่น ลมแห้ง บรรยากาศดูบรรยากาศครับ ตอนนี้ก็6 โมงแล้วนะครับก็ยังไม่มืดนะครับ ก็ยังมีพอมีแสงสว่าง เอาโดนอีกตัวแล้วครับ มาดูกันครับโอ้ ปลาอะไรครับเนี่ย ปลากดน้อยครับ ปลาอะไรรุด ปลากดหน่อยขะแยงครับปลาขะแยง เย็บ ครับผมสำหรับทริปนี้นะครับ ก็ได้ ปลาตัวแรกเลยก็คือปลา ขาวหางแดงแล้วก็ตัวที่สองก็คือจะเป็นปลาดุก ตัวที่สามก็จะเป็นปลาเนี่ยครับ ลูกปลากดนะครับ สำหรับ ใครที่อยากมานะครับก็ วันหลังนะครับ ก็มาด้วยกันได้ครับ สำหรับวันนี้ก็ผมก็ขอ เก็บของเก็บอุปกรณ์กลับบ้านก่อนนะครับเพราะว่าก็เย็นแล้วนะครับ ดูบรรยากาศครับ ก็เย็นแล้วนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ